ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะหรือปิดเสียงนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่าอยู่กับ Fairy Tail นะฮะคือ Power Awakens นะก็อ่าไต้หวันเนาะก็เปิดเพจพร้อมลงทะเบียนล่วงหน้าบน store ไทยทั้งอ่าสองระบบแล้วเนาะกันยายนนี้ได้ลุยแน่นอนนะเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทั้ง iOS และ Android นะผมเนาะ ก็เป็นเกม Idle RPG จัดทีมต่อสู้นะลิขสิทธิ์แท้เลยนะผมนะ ก็มาด้วยแบบใครที่เป็นสาวกของเกม อ่า Fairy Tail นะฮะก็ น่าจะมาครบทุกคนเลยนะฮะทุกตัวละครด้วยนะฮะก็ เวอร์ชันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันที่ผมเคย ทดสอบไปหรือเปล่าก็ไม่แน่นะแต่ว่า มันไม่ค่อยเหมือนที่ผมเคยทดสอบไปนะหรือว่าเหมือนที่ผมเคยเล่นเนาะ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะแต่ก็ลองดูลองดูนะฮะเป็นแบบนี้เนาะ ก็น่าสนใจมากครับคือ ตัวเกมก็จะมาแบบเป็นอ่าสไตล์ idle นะเนาะ RPG แต่ว่า ก็น่าสนใจนะผมเห็นแล้วก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะเหมือนอันเก่านะฮะ อ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทั้ง iOS และ Android ก็ มาลงทะเบียนอ่าลงทะเบียนได้นะครับว่า เดี๋ยวก็คงจะเปิดแล้วนะฮะเดือนกันยายนนี้แต่ไม่แน่ใจว่า ต้นกันยาหรือกลางกันยาหรือว่าปลายกันยาเนาะประมาณนั้นครับผมก็ใครชอบแนวนี้ก็จะมีทุกอย่างมินิเกมนะ อ่าร่วมกิลด์นะภารกิจค่าหัวต่างๆนะผม เอ เอฟ เค ต่างๆเนาะ หมวดต่างๆก็ คือ เกมเนี้ยคือใครที่ชอบการ์ตูนแนวเนี้ย ยังไงก็ต้องลองเล่นดูนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเอ้ย ระบบเกมแต่ละเกมอ่ะมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะเวอร์ชันนี้อาจจะเป็นวัดพัฒนาที่เป็นแบบไกลกว่านี้อะไรเงี้ย นี่อย่างตัวนี้ผมก็ชอบนะตัวน้ำแข็งเนี่ย ตัวนี้ก็เท่นะฮะ บางเกมก็คืออ่าอาจจะอยู่แบบเดิมอะไรเงี้ยระบบอาจเป็นพัฒนาแต่ว่าเกมเนี้ยระบบพัฒนาไปไกลแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็มาลองเล่นดูได้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยก็เอาข่าวสารเกมมาบอกเพียงเท่านี้นะฮะ ส่วนคนที่จะเล่นนะฮะ ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง iOS และ Android นะก็ติดตามได้นะช่องผมก็มีแต่เกมเนาะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารต่างๆเกมใหม่ๆก็แล้วแต่ สรรหามาให้เรื่อยครับผมสำหรับคนขี้เบื่อช่องผมเจอกันได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่มีวันเล่นมาริโอจนแบบ ชิบหายเล่นมาริโอตั้งแต่แรกจนจบอย่างเงี้ยไม่ได้นะสิบปีเล่นมาริโออย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ช่องผมก็ ถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องเล่นเกมที่มันดีกว่านะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าแต่ว่าถ้าบางเกมมันถ้ามันดีจริงเหมือน Summoner War ก็จัดกันยาวๆนะฮะเหมือนโปเกมอนอะระยะยาวนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะ mtogame นะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาบอกข่าวสารเพียงนี้อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดของรางวัลต่างๆนะครับผมนะทั้ง iOS และ Android นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ